ที่อาตมาได้ไปมีโอกาสได้ไปร่วมงานศพนะครับ ก็คืองานเผาศพเนาะก็คือเพิ่งได้นึกออกว่า แต่ก่อนตอนอาตมาบวชแรกๆเนี่ยก็คือเคยเปรยไว้ว่า เอ๊ะการบวชหน้าไฟหรือว่าอะไรเงี้ยมันไม่น่าจะได้บุญหรืออะไรงี้หรอกคือทำเป็นพิธีการ เป็นพิธีกรรมทางศาสนาอะไรเงี้ยที่เราทำกันมาอะไรเงี้ยแต่ที่จริงแล้ว มันมองได้หลายๆมุมหลายๆแบบ คิดว่า มันก็น่าจะได้ บุญนะครับเพราะว่าการที่ คนคนหนึ่งนะครับยอมปลงผมโกนให้หัวโล้นนะครับ เพื่อมาบวชหน้าไฟและสั้นๆให้เราเนี่ยนะครับผมแปลว่าเราเนี่ยก่อนจะตายเคยทำคุณงามความดีหรือว่าอะไรกับเขาไว้เขา เลยตั้งใจทำให้เรานะครับเพราะปกติตามธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยเขาก็มีใครอยากจะมาโกนผมปลงผมหรอกกว่าผมจะขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่ามนุษย์เราก็ติดสวยติดงามรักสวยรักงามนะครับ อยากดูรออยากดูอะไรอย่างนี้ใช่แต่ การที่เขาทำอย่างนั้นให้เราได้นะครับแปลว่าเรา ก่อนจะตายเนี่ยมีคุณงามความดีนะครับตรงนี้มันได้ผลบุญอานิสงส์แน่นอนนะครับผม